ฮาเล่เข้าไป ผู้ใจเกิด บูตานนนี่ฮะ ใจ เว้
ไอ้สายเต้นเร็วเต้นโชว์สิ
เอาไปกินเต้นแล้วไง
เอาเต้นใหม่เต้นใหม่ FC ไม่เห็นเลยเร็ว
น้องไอรินไปฉลาดค่ะ
มาค่ะน้องไอรินมาเสร็จแล้วเอาเต้นค่ะน้องแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนะ
ฮะ
แอปเปิ้ล
ฮะ
แอปเปิ้ลนะ มะม่วงนะ
โอ้แอนกินมะม่วงอ่ะสัตว์
แม่พูล่ะแม่พูล่ะ
กินในครัวครับ นกก็เลย
มา แล้ว
ยายภูอยู่ในห้องแล้ว
ไม่หายได้รู้
ยายภูอยู่ในครัว
แต่รถอ่ะ
ฮะ
แต่รถอ่ะ
ตารถกินข้าว
ไม่อยากให้
มาพี่เต้น
เขาไม่กินหนูเต้นแล้ว
เต้นใหม่เต้นแล้วเด้าเหรอแล้วเด้าเหรอที่หนูทำเหรอ
Thank you
Hey, thank you, teacher. Good morning.
น้องแอปเปิลค่ะ
มาค่ะน้องแอปเปิลมาเด้าค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องเพลงภาษาอังกฤษนั่นแหละ
อืม
ก็จะเกิดเสือชีเสือชีบอกไปสบาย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 
เอามาไลฟ์ FC เลยจะไปแล้วเนี่ย
มายัง
ยังมันไม่มีความในลูกมันอ่านไม่ได้
น้อง ไป น้องไอรินมาค่ะ ปังมาบิโกจะมี Mommy go go, mommy messy, what's somebody go? Mommy go, mommy go go, and let me step,
เอา
what's the mommy go?
ไปดูทีวีดีกว่านี่
Mommy go go,
มา
mommy hey hey,
ดูทีวีดีกว่า
puppy puppy go,
เล่น เอ็นนอนเลยดีกว่า
puppy po po.
เอา
Pepper,
แค่ไหนนู่น
อืม
Mommy, go, mommy, mommy, go, go, mommy, mommy, always go. Mommy, baby, mommy, baby, mommy, mommy, go. Thank you, teacher.
บ๊ายบาย
Thank you, teacher. Thank you.
ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
นั่งระบายสีนั่ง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 บนนี้
สาววัยรุ่น
ระบายสีเหรอ
อ้าว
ระบาย
อ่ะบ๊ายบายก่อนไปจะไปแล้วค่ะ
สีเนี่ย
Baru.
หืมมันแหนมเหรอ
อันนั้นมันเอ็นมันจะแหนแต่ว่าอันนี้มันเอ็นแล้วว่ามันเป็นอย่างแม่ลงไป
不是的，
อันนั้นน่ะพอดีโพดน่ะนั่งบ่ได้ มันพอดีเกิน
เอาเร็วๆจะไปแล้วลงไหลแล้ว สวัสดีค่ะแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เอา
บ่เห็นคอมเมนต์
ไม่เห็นความเมนหรอมันเป็นอะไร
ต้องเอาแมนบ่ได้อ่าน
เออ บ่ขึ้นเลยความเมน
พี่ก็เอามือเลื่อนเอาดิ
ลูกมีคนไหลเหรอมีคนเมนบ่
มีแลนหลายๆอยู่เพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะสองเต้าสองเต้า
妈妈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 什么什么？
ไหนอ่ะ
แต่บ๊ายบายค่ะ
ทำไมอ่ะ
ลงไลฟ์แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันอ่านไม่มีคอมเมนต์ค่ะลูก
ไม่หนู ยังไม่ได้คุยกับ FC อย่างนี้ ป้าเดี๋ยวหนูลงเวทีก่อน เดี๋ยวหนูลงเวที หนูลงเวทีแต่ตอนนี้หนูเก็บของที่อยู่บนเวทีอยู่นะ รอแป๊บนึง
เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะว่าจะลงไลฟ์แล้วไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
นี่ไงครับรถดำนี่รถดำ รถดำยกน้ำยกน้ำเท
ไม่แกนเอลด้า
บ้านเราเห็นไหมที่มันยก
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวปลากล่องหนาให้หนูบ๊ายบาย FC นะ
หน้าบ้านเราเป็นเท
เดี๋ยวนะคะ ป้านั่งอยู่ตรงนั้น
โคก็มี
หนูมาหนูมีของ
โอ้ยมาไลฟ์ FC ก่อนนะเร็วป้าจะไปแล้ว
หนูไม่ได้หนูไม่ให้รอ
เอามาคุยกับ FC เสร็จแล้วมานี่
เดี๋ยวหนูไปซื้อกับข้าวก่อน
เอาเร็ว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 ลงไลฟ์แล้วนี่
ไม่
มา
หนูไม่ได้ไปจริง
เอาเดี๋ยวป้าตั้งตรงนี้มาคุยกับ FC เดี๋ยวมานั่งคุยมานั่งคุยมานั่งคุย
โคก็อยู่หน้าบ้านเรามีรถน้ำด้วย
เอานั่งลงที่ละ FC พอเห็นหน้า
รถน้ำนี่รถน้ำ
นั่งลง
ๆรู้แล้ว
นั่งเอาตีนกระโปรงด้วยค่ะ บอก FC ว่าไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะ
ไม่เห็นคอมเมนต์เลย มีแต่คอมเมนต์ป้าเดียว
มีแต่คอมเมนต์ป้าอันเดียวไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลย
ใช่
ไม่รู้เฟซบุ๊กเป็นอะไร
ป้าก็ไปป้าสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
เอาบอก FC กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนาริตะไปทุกคนทุกคนของ
โอ้ยนางนี่ดีเลย
ทุกคนค่ะทุกคนใครเป็นบ้านอย่างนี้บ้าง กดติดตามช่องวัยรุ่นนาริตะมาเลยคอมเมนต์มาว่าใครเป็นอย่างนี้บ้างคะ คอมเมนต์ให้ ดูคอมเมนต์ได้ไม่ต้องมาบอกว่า กลัวพี่ไม่อ่านก็เลยบอกว่าไม่ต้องหนูอ่านเองหนูอ่านวันไหน ค่อยว่างว่าง ก็ค่อยอ่าน ไปซื้อกับข้าวก่อนนะคะ
เอาบ๊ายบายมาเนี่ย
ป้าเดี๋ยวอย่าไปซื้อกับข้าวก่อน ตอนนี้ ไปต้อง ป้าหนูไปแป๊บเดียวไปซื้อกระเทียมแล้วก็ไป มาต้ม
มาลูกมามามา
ใส่ได้ไหม
เร็วเร็วเร็วมาไล่ FC เนี่ย
แต่หนูก็แผลที่เพชร ป้าหนูมาได้ค่ะนะคะมา หนูไปจอดรถก่อนนะคะ
เอาเร็ว
แป๊บนึงค่ะ
นี่ไง
แล้วก่อน
มันก็ใส่เบิด
กำลัง
หาของก็ยังว่า
หาอีกอย่าง
จะ ว่าใจเงิน
เดี๋ยวแต่เอาเร็วๆไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนาริตะวัยรุ่นสามศูนย์ด้วยนะคะ วันนี้จะไปฮัมเบอร์แลนด์ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยกมือขึ้นสวัสดีสวยยกมือสวัสดีค่ะ ยกมือขึ้นนาริตะ
ขายใบซื้อแต่เป็นเขาเป็นผู้เอา
ทำไมเร็ว
เดี๋ยวต้องไปเล่นบ้านลมอ่ะ นะขึ้นบ้าน
เขาเนาะ
อ่ะทำบ้านเลนนะ